สวัสดีนะคะ เข้ามาพบเจอกันแล้วในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญราคาเล็กน้อยมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ แต่ว่าแม้ว่าราคาจะเล็กน้อยนะคะ ซึ่งทุกท่านก็รับทราบแล้วว่าเป็นเหรียญราคาสองบาทนะคะ แต่ว่า ห้าพันก็ไม่ขายนะคะเหตุผลที่ไม่ขายเพราะว่าเหรียญหรือมาอยากขึ้นนะคะเพราะว่าไม่ทราบสาเหตุอะไรนะคะ แต่ว่าเหรียญพอจ้อนี้ก็เป็นเหรียญที่เริ่มผลิตเป็นสีทองนะคะ ก่อนพอจ้อนี้สองพันห้าร้อยห้าสิบ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบนั่นเป็นสีเงินนะคะ เพราะว่ามาเปลี่ยนเป็นเหรียญสีทอง แล้วถ้าสมมติว่าหลายๆท่านเกิดพบพอจ้อนี้เป็นสีเงิน ท่านขายสักหมื่นคนก็ซื้อนะคะ เพราะเหตุผลว่ามันแตกต่างมันแปลกไปนะคะ เพราะว่าก็ผลิตไม่เป็น สีทองในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ว่าตานไปพบเป็นสีเงิน ตานเอาไปขายช่องไหนหรือเอาไปขายกับนักสะสมคนไหนก็ก็ไม่ปฏิเสธก็ถือว่าเป็นการเล็ดลอดคือ ผิดเพี้ยนคือเป็นสีทองแต่ว่ามากลายเป็นสีเงินโดยที่ตานไม่ได้ไปชุบไอ้ไรกลายเป็นสีเงินนะคะ คือเป็นธรรมชาติ ที่พบเจอในท้องตลาดนะคะ ตอนนี้หลายๆท่านก็พยายามเก็บ เก็บไว้ไล่ๆแบบไล่ๆแนวเหตุผลที่เก็บไว้ไล่ๆแบบไล่ๆแนวก็เพราะว่าสักวันนี้จะไม่เจอ เช่นคลิป ที่ลงไปเป็นเหรียญกล้องรัชกาลที่เก้าพอต่อไปนะคะ ก็จะเก็บหมดนะคะ เป็นรัชกาลที่สิบ หมดนะคะ ตัวไปเลยตัวประเทศไทยตัวอะไรก็จะเก็บกลับ เห็นไหมคะตอนนี้เราจะไม่พบ เหรียญที่ว่า เป็นพศ หรือว่าเป็นรัชกาลที่เก้า สักเท่าไรแล้วนะคะ โดยเฉพาะธนบัตรนะคะ จะพบธนบัตรที่เป็นรัชกาลที่สิบถ้าเราไปกดตามแบงก์ตามไร ไปกด เอ ที เอ็ม มาก็จะกลายเป็นรัชกาลที่สิบส่วนใหญ่คงจะเป็นการเก็บกลับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าธนบัตร ทางกองคลัง ก็อาจจะเก็บกลับก็ได้นะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าสังเกตเลยเราจะพบรัชกาลที่สิบมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นรัชกาล พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันนะคะ รัชกาลที่สิบก็เป็นธรรมดาปกติอยู่แล้วนะคะ หลายๆท่านอาจจะไม่เก็บพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดที่หรืออาจจะมีเลวบางท่านเก็บเกือบทุกพศก็ก็แสดงความยินดีด้วยเพื่อสักวันพศนี้เกิดหมดไปจากท้องตลาดท่านก็จะได้ บายใจว่าท่านได้เก็บเรียบร้อยแล้วจองเหรียญของรักของหวงก็พยายามลงคลิปไม่ว่าท่านจะดูเข้ามารับชมเข้ามาส่งกำลังใจแล้วไม่ไม่น่ายไม่ใจก็ ถือว่าท่านเข้ามารับชมแล้วแต่ว่า ก็อยู่ในหลักสิบเลยนะคะการเข้ามาชมในช่องนี้นะคะรู้สึกจะมีแควนกลับ น้อยลงนะคะคือ เอฟ ซี น้อยลงไม่ไม่เป็นความรู้สึกของตัวเองนะคะคือ เอ็นว่าการรับชมจะน้อยแค่หลักสิบนะคะแต่ก็มีบางคลิปก็เป็นหลักร้อยก็มีเหมือนกันก็ดีใจแล้วนะคะไม่ปรือแต่นายไปไปดูช่องอื่นก็ ดีใจเหมือนกันท่านจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นสำหรับช่องนี้ก็ ความรู้เล็กๆน้อยๆที่มอบให้จากหัวใจจริงของช่องนี้นะคะก็ก็ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสวัสดีนะคะ